พร้อมแล้วนะคะวันนี้ค่ะกับ Deepal สาขามีนบุรีที่เราจะ Grand Opening กันวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเอจะพาทุกท่านนะคะมาชมกับบรรยากาศนะคะที่เราจะเปิด Grand Opening กันวันพรุ่งนี้ วันนี้พบกับ เอ หนึ่ง และก็ เอ สอง ด้วยนะคะ ค่ะและเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะว่าพรุ่งนี้ถ้าใครมาจองรถ Deepal กับเรา โปรโมชั่นจะดีแค่ไหนเพราะว่าเอถือว่าเป็นวันเปิด Grand Opening นะคะที่เราจะเปิดโชว์รูมที่ รามอินทรากมสิบสี่เป็นวันแรกอย่างเป็นทางการวันพรุ่งนี้ค่ะทุกท่านเอาละค่ะสวัสดีค่ะยัง อาสะบัดผมหน่อยค่ะคุณเอ๋ เอาละค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะบอกเลยนะคะว่าเดี๋ยวจะพาขึ้นชมบนโชว์รูมด้วยนะคะสำหรับอาคารนี้นะคะตอนนี้พรุ่งนี้เราจะเปิดตรงนี้เนื่องจากว่าเราจะรองรับแขกค่อนข้างเยอะนะคะแต่โชว์รูมเนี่ย หลังจากวันพรุ่งนี้ไปแล้ววันวันจันทร์นะคะเราจะมีเป็นโชว์รูมชั่วคราวตรงอาคารโน้น เพราะว่าตรงนี้เราจะ renovate นะคะตกแต่งใหม่ทั้งหมดนะคะทุกท่านเอาละค่ะ เดี๋ยวพาชมกันก่อนเลย อ่ะละค่ะคุณเอ๋อยู่บนนั้นก่อนเนาะอ่าคุณเอ๋สองอยู่บนนั้นก่อน เดี๋ <laughs> ยวตกกระได <laughs> เอาละค่ะนะคะพรุ่งนี้นะคะก็เราจะมีรถให้ test drive กันนะคะพร้อมโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับ Deepal รถไฟฟ้านะคะที่พูดเลยค่ะว่ามันหล่อมันล้ำและเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมเอ๋ถึงตัดสินใจเลือกเป็น dealer รถ Deepal นะคะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังสำหรับรถ test drive นะคะวันพรุ่งนี้จะมีเป็น แอล ศูนย์ เจ็ด เอส ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ อี ศูนย์ เจ็ด ส่วน เอส ศูนย์ ห้า เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าคาดว่ารถจะมาประมาณปลายเดือนนี้นะคะก็เดี๋ยวรถมาจะแจ้งให้ทุกท่านทราบอีกคันหนึ่งรูมินก็เช่นกันนะคะคาดว่ามาประมาณสักวันที่ยี่สิบกว่านะคะเดี๋ยวจะมีมาให้ test drive กันหมดเลยค่ะทุกท่านนะคะ Deepal เอ อี วาย อี วี สาขามีนบุรียินดีต้อนรับค่ะทุกท่านเอาละค่ะมาชมกันก่อนเลยค่ะสำหรับคันนี้เอาใหม่ละคะ อ่า ราคานะคะสำหรับรถ test drive นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมสต็อกด้วยก่อนอื่นเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าสำหรับอาคารนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีการ renovate ทำนะคะซึ่งจะเป็นอาคารโชว์รูมของ Deepal สาขามีนบุรีและตั้งแต่วันจันทร์นะคะ เราจะใช้อาคารชั่วคราวคืออาคารสามนะคะเป็นอาคารของ Deepal นะคะอาคารชั่วคราวส่วนอาคารสองตรงกลางเป็นอาคารรถนำเข้า นะคะเหมือนเดิมนะคะทุกท่านเอาละค่ะแล้วก็พูดเลยนะคะว่าสำหรับแคมเปญนะคะท่านยังได้แคมเปญมอเตอร์โชว์แล้วเดี๋ยวพาชมสิทธิพิเศษสำหรับใครที่จะมาจองกับเอกันวันพรุ่งนี้กิจกรรมดีๆอาหารเครื่องดื่มพร้อมและเอมา take care ดูแลด้วยตัวเองเลยค่ะทุกท่านเอาละค่ะรุ่นนี้รุ่นอะไรคะ
เป็น Deepal แอล ศูนย์เจ็ด ค่ะ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ นานถึง หกสิบ งวดกันเลยทีเดียว แล้วก็แถมประกันภัยฟรีชั้นหนึ่ง สอง ปีค่ะ
ค่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
รถคันนี้นะคะเป็นรถไฟฟ้าค่ะที่สามารถวิ่งความอ่าวิ่งได้ไกลที่สุดต่อหนึ่งการชาร์จก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ แรงม้าค่ะอ่าในส่วนของตัวท็อปนะคะ แล้วก็ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลต่อหนึ่งการชาร์จค่ะ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้ากันเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะนะคะก็พูดเลยนะคะว่าสำหรับแคมเปญนะคะเข้ามาค่ะมาคุยกันนะคะทุกท่านนะคะแคมเปญดีๆดีพอเนี่ยเขาก็จะมีตั้งแต่รถรุ่นอ่าเขาเรียกว่ารถขนาดเล็กนะคะเป็นอ่าตัวรถ mini car นะคะนั่นคือรูมินนะคะแล้วก็จะมีเป็น เอส ศูนย์ ห้า ที่เพิ่งออกมาที่บอกเลยค่ะว่าเพิ่งจะทำพิธีเปิดโรงงานประกอบในประเทศไทยเมื่อวานนี้เองนะคะเชื่อมั่นได้เลยนะคะกับการบริการหลังการขายและอะไหล่ต่างๆนะคะทุกท่านนะคะอันนั้นก็จะเป็น เอส ยู วี ขนาดกลางแล้วก็จะมีเป็น เอส ยู วี นะคะเขาเรียกว่า full size นะคะนั่นก็คือ เอส ศูนย์ เจ็ด นะคะแล้วก็จะมีเป็นรถลูกผสมนะคะระหว่าง เอส ยู วี อันนั้นก็ full size เลย เอส ยู วี ท้ายกระบะค่ะเอาละค่ะนี่ present หมดแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าไปต่อเลยค่ะอันนี้เราจะเป็นกระชับสั้นๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยแคมเปญมีเยอะแยะกว่านี้อีกนะคะพอดีวันนี้เราค่อนข้างโหลดกันในเรื่องของการจัดโชว์รูมกันหน่อยเนาะอ่าไปต่อเลย
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะเป็น เอส ศูนย์ เจ็ด นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วิ่งสูงสุดต่อหนึ่งการชาร์จนะคะ วิ่งได้ ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะคะ มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลัง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าค่ะ ตอนนี้มีแคมเปญพิเศษนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ เดือนค่ะ แล้วก็ตอนนี้แถมฟรีประกันภัยทั้งหมด สอง ปีนะคะ แล้วก็ Deepal Premium Care มูลค่า สองแสนห้าหมื่น บาทไปเลยค่ะ
ค่ะตัว แอล ศูนย์ เจ็ด ก็ได้เช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาอันนี้กี่แรงม้ายังไงบอกหรือยัง
แจ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าโอเคไปต่อเลยค่ะรุ่นไหนคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นรุ่น อี ศูนย์ เจ็ด นะครับผมเป็น
ค่ะ
รถไฟฟ้าพันผสมนะครับระหว่าง เอส ยู วี กับกระบะนะครับตัวนี้ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด แรงม้าเป็นมอเตอร์คู่นะครับพร้อมระบบช่วงล่างแบบถุงลมนะครับตัวนี้ครับขับเคลื่อนต่อการชาร์จ ชาร์จวิ่งได้ไกลสุดคือ หกร้อยสี่สิบ กิโลครับต่อการชาร์จ
เอาไปดูท้ายหน่อยสิคะคันนี้ต้องดูท้ายนิดหนึ่ง
เรียบร้อย
อ่าโอเคแคมเปญอะไร
อ่าถ้าตัวนี้นะครับ
ราคายังไง
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อ่าตัวนี้ก็ได้ส่วนลดฟรีไปเลย หนึ่งแสน บาทนะครับจากราคาปกติ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทโอเคครับในรุ่นนี้นะครับจะได้ระบบช่วงล่างแบบถุงลมนะครับ จะเป็นรุ่นมอเตอร์คู่นะครับผม อ่า ตัวนี้ได้กำลังชาร์จ ดี ซี อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์นะครับชาร์จไว สามสิบถึงแปดสิบ เพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นเองครับผม
เอาละค่ะ ทีนี้เราขึ้นไปกันบนโชว์รูมดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะมาบอกกันให้นะคะว่าพรุ่งนี้เนี่ยถ้าใครมาจองกับเอกันเนี่ย จะได้อะไรพิเศษกันบ้าง ไปค่ะ ขึ้นมาเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้านะคะ ตรงนี้นะคะ ทางเข้านะคะก็จะเห็นป้ายธงนะคะ อ่าด้านหน้าเลยนะคะ จะเป็น Deepal สาขามีนบุรีนะคะ ทุกคนเอาละค่ะมาเลย อ่าคุณเอมาแล้วค่ะ <laughs> นะคะ นี่เลยค่ะอ่าในงานนะคะก็จะมาพบทั้ง เอ หนึ่ง แล้วก็ เอ สอง ด้วยใช่ไหมคะอ่า ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ใช่ครับใช่ค่ะ <laughs> เอาละค่ะมาทางนี้เลยนะคะ นี่เลยอ่ามาค่ะคุณเอมาค่ะพาคุณเอมาค่ะอ่าหลายๆคนนะคะ ก็คงอาจจะอยากจะรู้กันเนาะอ๋อเราลืมบอกเลยว่าพรุ่งนี้จะได้อะไรอ่ะมาก่อนมานะอ่ะคุณเอ๋ยืนนี่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวมา <laughs> ค่ะพอดีวันนี้คนใส่มัดคอร์ดตัวจริงเขาไม่มา <laughs> อ่าละค่ะนะคะสำหรับพรุ่งนี้นะคะถ้าใครมาจองในงานนะคะนอกจากแคมเปญพิเศษแล้วนะคะในแคมเปญมอเตอร์โชว์แล้วนะคะ เอ อี วาย อี วี นะคะเราก็จะมีเป็นตัว Gift Voucher ให้นะคะสำหรับบริการหลังการขายนะคะก็หลากหลายเลยนะคะในการพวกตกแต่งหรือว่าการดูแลหลังการขายทุกอย่างจะอยู่ใน Gift Voucher อันนี้รับรองว่าถูกใจคุณแน่นอนนะคะสนใจยังไงก็เข้ามากันนะคะแจกเฉพาะวันพรุ่งนี้ที่ใครที่เข้ามาจับจองกันแล้วถ้าพรุ่งนี้ใครจับจองกันนะคะนี่เลยค่ะ ใครที่จองแล้วนะคะของแถมสุดพรีเมียมนะคะ ที่หลายๆคนอยากได้ นั่นก็คือ แจกไปเลยนะคะใครจองรับไปเลยค่ะร่มกลับบ้านนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็วันรับรถก็จะมีพวงกุญแจนะคะ เอ อี วาย ที่บอกเลยว่าเป็นสัญลักษณ์ว่าเป็นครอบครัวคุณเอนะคะทุกท่านนะคะเข้ามาคุยนัดทดสอบขับรถกันได้เลยค่ะนะคะจะได้ช่วยในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะเอาละค่ะแล้วก็สำหรับพรุ่งนี้ใครมานะคะก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนกันตรงจุดนี้ได้เลยนะคะจุดลงทะเบียนแล้วเราก็หนึ่งครอบครัวนะคะเราจะมีกิจกรรมให้เล่นนะคะหนึ่งอย่างนั่นก็คือ เป็นการหมุนวงล้อ นะคะใครที่มาซื้อไม่ซื้อนะคะมาลุ้นได้เลยนะคะก็จะมีทั้งพวงกุญแจนะคะที่จะแจกนะคะพวงกุญแจน้ำซอสคุณเอ๋นะคะแล้วก็จะมีเป็นแอลกอฮอล์คุณเอ๋นะคะก็คือสามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะคะในงานเราจะมีอาหารนะคะอาหารจะมาวันพรุ่งนี้นะคะอาหารเครื่องดื่มนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะแบบว่า วุ้นวุ้นน่ะก็มาได้นะคะมีแช่เป็นวุ้นเลยค่ะนะคะทุกท่านนะคะแคมเปญดีๆบรรยากาศน่ารักอบอุ่นแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะมาที่นี่เลยก็คือจองปุ๊บเนี่ย ก็สามารถที่จะเซ็นไฟแนนซ์กันได้เลยนะคะทุกท่านนะคะ เอาละค่ะคุณเอสองผู้นี้ take care ลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะโอเคค่ะเอาละค่ะทีนี้ อันนี้บนโชว์รูมเรานะคะก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะคะและอาทิตย์หน้าเนี่ยเราก็จะมีเบิกรถมาเพิ่มอยู่นะคะอันนี้ก็คือเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะคะมีรถให้ท่านชมหลากหลายเลยค่ะไปชมเลยนะคะอ่าละค่ะ หลายคน ก็คงอาจจะอยากจะรู้ เนาะ ว่าทำไม เอถึง ตัดสินใจ มาเป็น dealer รถไฟฟ้า Deepal อ่ะละค่ะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟัง นะคะ นี่เลยคือตัวเอเองหลายคนก็คงจะทราบ ว่าเอเนี่ยอยู่วงการรถยนต์เนี่ยมา สามสิบ ปีแล้วแล้วใน สามสิบ ปีที่เออยู่ในวงการรถยนต์มานะคะทุกท่านเอขายแต่รถนำเข้านะคะรถนำเข้าหรูซึ่งเอไม่เคยขายรถในประเทศเลยเอขายแต่รถนำเข้าแล้วก็ในการที่เอเอารถอะไรเข้ามาแต่ละคันเนี่ยคือเอมองว่าเอมองตลาดค่อนข้างที่ว่าเฮ้ยรถมันสวยมันโดดเด่นนะคะทีนี้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเอาเป็นว่าสองปีที่ผ่านมาเอ่อเราก็เอ่อเราทุกคนน่ะจะเจอในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะนั่นคือกำลังซื้อคนหายนะคะเราก็จำเป็นที่จะต้องหาธุรกิจใหม่เพิ่มนะคะเพื่อมา รองรับ มาให้มันคุ้มกับค่าใช้จ่ายเพราะว่าพนักงานของเอเนี่ยเอไม่มีนโยบายเลิกจ้างพนักงานนะคะต้องพูดก่อนเลยค่ะว่าเอไม่มีนโยบายเลิกจ้างพนักงานไม่มีนโยบายลดเงินเดือนพนักงานนะคะเราก็เลยเกิดความคิดว่าเราจะต้องหาธุรกิจใหม่เพิ่มซึ่งธุรกิจใหม่นะตอนนี้สิ่งที่เอมองเอมองว่ารถไฟฟ้าเนี่ยคือหนึ่ง สมรรถนะดี หล่อประหยัดน้ำมันลดโลกร้อนแล้วข้อสำคัญราคาจับต้องได้เอ๊ะแล้วเราจะเอารถยี่ห้ออะไรดี คิดคิดคิดรถยี่ห้ออะไรดีในระหว่างที่คิดอยู่ขับขับรถอยู่ เอ๊ะรถคันข้างหน้าท้ายมันทำไมมันสวยจังเลยเฮ้ยมันหล่อจังเลยรถยี่ห้ออะไรเนี่ยอ่านะคะก็เลยขับไปดูข้างหน้านะคะแล้วก็มองมองเฮ้ย Deepal เออสวยจริงนะคะขึ้นหนึ่งเลยนะคะอันดับแรกเลยนะคะที่เอ๋มองว่าเอ๋ตัดสินใจเป็น Deepal เนี่ยคือเอ๋บอกเลยว่าเอ๋ขับรถบนท้องถนนเอ๋เห็นรถเขาเนี่ยมันสะดุดตา นะคะมันหล่อมันเท่มันล้ำสมัยนะคะแล้วอ่ะคนอันดับแรกที่เราจะมองเหมือนกับคนเนี่ยค่ะถ้าจะมีแฟนนะคะสิ่งแรกที่เราจะมองนะคะนั่นก็คือหน้าตาก่อนเลยนะคะแล้วค่อยไปศึกษานิสัยถูกไหมคะอ่าล่ะค่ะทีนี้เอกก็มาศึกษาต่อค่ะในเรื่องของสมรรถนะของรถเขานะคะเอกพูดเลยนะคะว่าเทคโนโลยีมันล้ำนะคะเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์กันนะคะแล้วก็ ช่วงนี้นะคะเราก็จะมามาทำการไลฟ์ผ่านเพจใหญ่นี้นะคะแต่จริงๆเอมีเพจของ Deepal มีนบุรีแล้วนะคะช่วยไปติดตามนะคะเพจใหม่เอด้วยนะคะเพราะว่าเอจะไลฟ์ผ่านช่องใหญ่เนี่ยอีกแค่ประมาณสักเดือนหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะไปไลฟ์กันในช่องของ Deepal มีนบุรีกันนะคะทุกท่านนะคะแล้วก็ข้อมูลเยอะๆของ Deepal เนี่ยจะอยู่ในเพจนั้นนะคะก็จะเริ่มทำเพจกันอาทิตย์หน้านี้แล้วนะคะก็ยังไงก็เข้าไปติดตามเพราะว่าเพจหลักเราจะไม่ได้ลงเยอะเท่าไหร่นะคะก็ช่วงแรกๆนะคะถือเป็นการประชาสัมพันธ์ก็จะมาลงให้ทุกคนเห็นกันเนาะเอาละค่ะคุณเอยืนที่เลยคุณเอเต้นหน่อยค่ะเต้นหน่อยอันนั้นอันนั้นนั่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 น เอาละค่ะทีนี้ อ่ะนะคะก็ไปศึกษานะ เฮ้ยเอ๋ว่ามัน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 ถือว่ามันตอบโจทย์จริงๆอะนะคะรถรุ่นนี้แล้วก็ข้อสำคัญนะคะหลังจากที่ศึกษาสมรรถนะแล้วนะคะสิ่งที่เอ๋กำลังจะทำต่อนะคะนั่นก็คือเอ่อ ดูเรื่องหลังการขาย นะ ปัญหาจุกจิกของรถไฟฟ้า Deepal หลังการขายน้อยมากๆนะคะน้อยมากๆนะคะมันทำให้เอ๋ยิ่งมั่นใจในการที่จะทำเพราะว่าตัวเอ๋เองเนี่ยเอ๋อยู่กับรถมานานนะการที่เอ๋จะเลือกสิ่งใดมานำเสนอลูกค้าและก็ลูกค้าทุกๆท่านก็จะเห็นนะคะว่าในการที่เอ๋จะเลือกสิ่งใดมานำเสนอเอ๋จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยคือบอกว่าเฮ้ย Deepal เนี่ยเอาเอาตรงๆเลยแคมเปญ Deepal เนี่ยเหมือนกันทั่วประเทศ เพราะเราเป็น dealer นะคะเหมือนกันทั่วประเทศบางคนบอกว่าเฮ้ยคุณเอ๋ต้องให้ได้มากกว่าทางนู้นสิทางนี้สิเอ๋บอกตรงๆนะคะว่ามันเป็นกฎเกณฑ์นะคะในการเป็น dealer นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงื่อนไขต่างๆนะคะเหมือนกันทั่วประเทศเพียงแต่ว่าคุณจะซื้อที่ไหนก็ซื้อได้นะคะแต่ว่าถ้าคุณอยากได้บริการดีๆนะคะที่ผ่านมาเนี่ยผลงานเอ๋เนี่ยมันสม่ำเสมอเพราะเอ๋บอกแล้วว่าเอ๋ทำรถนำเข้ามานานนะคะแล้วเอ๋มีลูกค้าเก่าที่บอกต่อและซื้อซ้ำตลอดพร้อมกับมารีวิวในเรื่องของบริการหลังการขายคือซื้อที่ไหนก็ซื้อได้แต่ถ้าอยากได้บริการหลังการขายแบบดีๆแบบครอบครัวที่เอ๋ดูแลเอ๋บอกเลยนะว่าเอ๋ไม่ได้ขายท่านเองแต่ก็คือขายเซลล์เป็นคนขายแต่เอ๋ดูแลระบบทั้งหมดนะคะทั้งหมดเลยนะดูแลเองจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องหลังการขายนะคะถ้าซื้อรถ ไว้ใจเอค่ะนะคะ ถ้าอยากได้บริการหลังการขายดีๆ ดูแลเหมือนท่านเป็นครอบครัวมาหาเราค่ะ เอ อี วาย อ๋อขอโทษค่ะ Deepal มีนบุรี AEY อี วี นะคะ ก็ที่นี่เลยนะคะ ก็ตรงนี้พรุ่งนี้เราเปิดตรงอาคารนี้นะคะ เพราะรองรับลูกค้าเยอะนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็อันนี้ก็คือบรรยากาศคร่าวๆ วันนี้ก็เลยมาเปิดให้ท่านชมกันก่อนนะคะ สนใจยังไงก็ทักมานะคะ แล้วก็ข้อสำคัญเนาะเอ่อตัวเองเนี่ย อ่ะเราพาชมไปเรื่อยๆ เราคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ หลายคนนะคะก็คงจะทราบดีนะ ว่าตัวเองเนี่ย เอเริ่มต้นเนี่ย มาจากเซลล์คนหนึ่งเอเป็นคนยากจนไม่ใช่คนรวยนะคะบ้านเอเนี่ยเอตอนเด็กๆเอเป็นเด็กวัดด้วยนะคะปิดเทอมก็ไปอยู่สลัมนะคะแล้วเอเนี่ยเป็นคนที่ขยันมากนะคะขยันจริงๆคือเอเป็นคนขยันจริงๆถ้าใครเห็นการทำงานเอจะรู้ว่าเอเป็นคนที่แบบอึดถึกทนเลยนะคะทีนี้ วันนี้คือการทำงานทำธุรกิจของเอเนี่ยเอถือนโยบาย win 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 ยังไงนะก็คือเอเริ่มต้นจากการที่เป็นเซลล์นะคะ แล้วก็ เอเป็นเสาหลักของครอบครัวอย่างนี้ดีกว่านะคะตั้งแต่เล็กจนโตเลยนะ แล้วก็เริ่มต้นจากการเป็นเซลล์ขึ้นมาเป็นรองผู้จัดการแล้วขึ้นมาเป็นผู้จัดการแล้วขึ้นมาเป็น จี เอ็ม นะคะแล้วก็ขึ้นมาเป็นเจ้าของธุรกิจบอกได้คำเดียวนะคะทุกท่านนะคะว่าเอรู้ดีค่ะ ว่า ลูกค้าต้องการอะไร บริษัทต้องการอะไร แล้วลูกน้องต้องการอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอบอกเลยนะคะว่าทุกอย่างที่เอทำนะคะมันคือทำจากใจจริงๆและทุกคนนะคะมีแต่ได้นะคะคุณซื้อรถไปนะคะลูกค้ามาซื้อรถเราไปเนี่ยการบริการเนี่ยเราดูแลท่านทุกอย่างเนี่ยเหมือนครอบครัวจริงๆพนักงานเอพูดตลอดเวลาว่าการที่ลูกค้าเข้ามานะคะคุณต้องดีใจเพราะนั่นหมายความว่าคุณจะมีเงินเดือนและคุณก็จะมีรายได้อย่างนี้ตลอดไปนะคะก็วันนี้เชื่อว่าทุกๆคนก็คงจะเห็นนะคะว่าธุรกิจหลากหลายอย่างนะคะแม้กระทั่งรถยนต์นำเข้าปิดไปหลายที่นะคะแล้วหลังการขายทำยังไงเอพูดเลยค่ะว่าของเราเรายังยืนหยัดนะคะการต่อยอดธุรกิจวันนี้นะคะเราทำเพื่อว่าประคองจนกว่าธุรกิจมันจะดีเศรษฐกิจมันจะดีกลับมานะคะแล้วก็เป็นการทำธุรกิจใหม่เพิ่มให้ลูกค้านะคะมีโจทย์ในการเลือกซื้อรถมากขึ้นแล้วเอว่างเนี่ยจะมารีวิวพูดเลยนะคะว่าสมรรถนะของเขาในรีวิวทั้งทั้งทั้งวันเนี่ยยังไม่ยังยังอธิบายไม่หมดเลยเดี๋ยวค่อยๆมาอธิบายให้ฟังทีละ step ว่าช่วงนี้ก็คงจะให้ เซลล์นะคะคอยรีวิวผ่านเพจ อะไรนะ <laughs> Deepal มีนบุรีนะคะค่ะเข้าไปติดตามเพิ่มให้ด้วยนะคะทุกท่านพรุ่งนี้ใครจะมาประเดิมจองให้เอ๋บ้างคะนะคะมาค่ะนะคะแล้วก็สมมุติว่ามาช่วงเย็นๆนะ เดี๋ยวเราปาร์ตี้กันต่อได้นะคะวุ้นๆเลยจ้า เอาละค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะลากันเท่านี้ก่อนเนาะสนใจนะคะ ทักมานะคะ สอบสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ทักมาได้นะคะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะคะ at Deepal A E Y by เอ่อขอโทษนะคะเอ่อขอโทษนะคะ at เดี๋ยวขอใช้เป็นอีก at หนึ่งอีกจำไม่ได้จริง <laughs> at A E Y Auto ก่อนละกันนะคะ ทุกท่านนะคะ วันนี้ลากันเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเดินพร้อมกันก่อน เอาเข็มขัดหลุดแล้วคุณเอ๋นี่แหมอ่อยจังเลยนะคุณเอ๋อ่อยอ่อยตลอดอ่อยท่านผู้ชมแล้วนี่ยังไม่ทันไรเลยปลดเข็มขัดเดี๋ยวจะถอดเสื้อแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะ <laughs> คุณเอ๋มานี่มา <laughs> คุณเอ๋อ่อย <laughs> อ่อยแล้วอ่อยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเดินอย่างนี้กันดีกว่าเรามาเดินแคทวอล์กอ้าวไม่ต้องใส่แล้วไม่ต้องใส่แล้วอ่ะมา <laughs> คุณเอ๋หลุดแล้วคุณเอ๋หลุดแล้ว อ่ะเรามาเดินแคทวอล์กกันเถอะมามาอ่ะอยู่ตรงนี้ช่างกล้องอยู่นี่อ่ะมาเดินแคทวอล์กก่อน อ่ะ อ่ะหันหน้ามาหันหน้ามา อ่ะมาค่ะเดินแคทวอล์กค่ะ อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวคุณเดินตามหลัง อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้นะคะ มาพบกันค่ะนะคะ แคมเปญดีๆ แล้วก็บอกเลยค่ะการบริการจากใจนะ มารับร่ม เอ อี วาย กันได้นะคะเอาละค่ะวันนี้ลาเท่านี้ก่อนแคทวอล์กแคทวอล์ก บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะย่อย่อย่อสวัสดีค่ะ สะบัดผมสะบัดผม สะบัดผมไหนสะบัดไง อ่ะโอเค